เลยอ่ะได้ไหมเรียมเนระไปย่างเริ่ม่ะค่ะวันนี้มาเป็นเป็นเฟรนด์ของ Vivo ค่ะแล้วทาตัวใหม่ก็ก่อนเลยเลยคือรู้สึกแบบดีใจมากๆเลยที่ได้เป็นเฟรนด์ของ Vivo นะคะเพราะว่าคือชอบโทรศัพท์รุ่นนี้มากๆ Vivo V40 Series 5G Size ค o นเทนโซโปรนะคะก็เป็นรุ่นที่รู้สึกว่าตอบโจทย์ดีชามากๆเลยเพราะว่าด้วยแบบความที่เขาถ่ายได้หลายระยะแล้วภาพทุกอย่างที่ถ่ายออกมาเหมือนแบบเหมือนถ่ายกล้องโปรดีๆเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าคือเราเป็นคนชอบถ่ายคอนเทนต์ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วเลยก็รู้สึกว่ามันมันตอบโจกแล้วก็ใช้ได้จริงแบบถ่ายรูปออกมาดูโปรจริงๆด้วย้วสวยด้วยสวยวยมากรูปสวยคนก็โอเคแ่ฟีเจอร์อะไร จริงๆนี่ถ้าเป็นคนชอบถ่ายรูกปก็จะชอบตัวไซสม์มัตติโฟโ o พอเทรตค่ะที่เป็นแบบเน้นการถ่ายแบบหลายหลายระยะที่ให้ความแบบรู้สึกที่มันแตกต่างกันแบบคือที่ชอบมากคือแบบว่าสมมุติเราตั้งกล้องถ่ายแค่มุมนี้มุมเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราเปลี่ยนระยะปุ๊บอ่ะมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างคือเราไม่ต้องมูฟไปไหนเยอะเลยรเลยหใช่ ก็คือรู้สึกว่าเหมือนมีมือโปรคอยถ่ายรูปให้แบบดีๆเลยละลายหลังอะไรก็สวยมากๆค่ะใจว่าเดี๋ยวรอดูรูปได้เลยถ้าได้ตัวนี้มาคือชัวร์ค่ะัแน่ชัวร์ค่ะมั่นใจมากว่ารูปสวยแน่นอนรูปสวยนะคะแล้วแล้วมีแบบว่าสีไหนเพราะว่าอันนี้มีหลายสีด้วยมีสีไหนที่ชอบมันพิเศษที่เราเลนไวไหมคะเลือกยากมากแต่ว่าคือแต่ละสีก็จะให้แบบคาแรคเตอร์ที่ต่างกันอย่างสีแบบ สีม่วงอะค่ะหนูรู้สึกว่ามันมีความแบบลึกลับแบบเซ็กซี่นิดลึงอะไรเงี้ยก็ก็เป็นคาแรคเตอร์ที่แบบเออน่าสนใจแล้วก็แล้วก็ชอบรู้สึกว่ามันเป็นสีที่มีเสน่ห์มากๆสีชมพูก็รู้สึกว่าแบบโอเคน่ารักสดใสอะไรเงี้ยก็ค่ะเพราะว่าแบบแต่ละวันเราถือออกมาแต่ละสีอะไรเงี้ยหรือว่าก็ให้ความรู้สึกที่ต่างกันอะไรเงี้ยอีกอีกตัวหนึ่งก็คือตัวโปรที่เป็นสีแบบสีเทา ก็สูยมากๆเทมากๆา <c oughs> แล้วก็สูบน้ำหนักเบาด้วยแบบพยายาใส่กระเป๋าสบายมากไม่น่าเชื่อว่าเลนส์ที่ดีมากๆจะอยู่ในโทรศัพท์มือถือที่น้ำหนักเบาขนาดนี้ค่ะอันนี้ที่ไบแบบโปรเลยจะใช้แบบคล่องแล้วคล่องค่ะแน่นอน <c oughs> <c oughs> ไปไปลองเล่นมาเยอะมากๆเลยก็เลยรู้สึกว่าโอ้แบบสะดวกจังแบบเราถ่ายภาพพอ r t เทรตแบบใกล้ๆมากๆก็แบบสวยแบบสีต่างๆอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันพอดีไปหมด ฝาก่อยนะคะฝากให้แฟนติดตามด้วยก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยนะคะใครเป็นแฟนขบ vivo อยู่แล้วก็รับประกันรุ่นนี้แบบดีแน่นอนค่ะห้ามพลาดเลยนะคะส่วนใครที่ยังไม่เคยลองก็มาลองค่ะรับรองว่าติดใจแล้วก็ใช้งานมือถือได้อย่างมือโปรจริงๆริงงานเราหน่อยค่ะ,ะค่ะก็ตอนนี้มีละครออนอยู่นะคะเรื่องนัาน้าชะลาล,ลายทางช่อง3นะคะเล่นคู่กับพี่เจมมาก็ ออนอยู่ทุกวันพูดผลิตภัณก็ฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะได้ถูกใจแฟนไหมคะเป็นยังไงบ้างแฟนดูค่ะจริงๆคุยกับแฟนคลับใน t วิตเตอร์ใน X ตลอดเลยค่ะดูคุยกันตลอดอะไรเงี้ยก็จะมีสเปซด้วยคุยไลฟ์คุยด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจค่ะที่คนดูแล้วเขาแบบอินแล้วก็สนุกไปกับบทบาทไปกับละครของพวกเราอะไรเงี้ยเขาแสดงว่าคือจริงๆแล้วแต่ละตอนที่ออกไปเราก็มีมาสเปซ ใช่คือถ้าพวกเราว่างตรงกันในวันนั้นแบบไม่มีใครติดงานเราก็จะพยายามแบบรวมตัวกันไลฟ์บ้างหรือไม่ก็แบบรวมตัวกันตั้งแบบส p <ล>ูมิอขึ้นมาเพื่อแบบยังยังไม่มีแต่ว่าหลายคนอยากเรียกร้องได้ค่ะก็ยินดีมากถ้าทุกคนอยากเห็นค่ะแต่ว่าเวลาได้คุยกับแฟนคลับทุกคนก็รู้สึกแบบเราแอพิีิเศษมากเลยที่เขาแบบ ดูละครของเราทุกตอนดูสดด้วยอะไรเงี้ยค่ะหรือใครไม่ทันไปดูย้อนหลังอะไรเงี้ยก็ก็ดีใจมากๆที่ทุกคนแบบยังติดตามาละครของเราค่ะก็่ะว่าวันนี้ก็คือดีที่สุดแล้วมันสมบูรณ์ถึงทุกเรื่องแาวจริงๆยังไม่ที่สุดยัง <c oughs> ไม่ที่สุดมาเดียวมีมาเดียวพีคไ่านีอ่ะโอ้โหตามดูเลยค่ะมันพีคมากๆพีคข,ขึ้นไปอีกเรื่อยๆแล้วก็ตอนจบอาจจะเป็นแบบที่ทุกคน าไม่มันจะมีการพลิกแบบว่าเราจะแบบไม่เป็นไปตามที่สมมคิดหรือเปล่าก็ต้องรอดูค่ะเพราะว่าเรื่องมันมาจากหลายทางแล้วก็หลายตัวละครที่แบบว่าจะมาบรรจบกันก็ต้องรอดูว่าตอนจบจะเป็นแบบความรักจะเลื่อนไปทางทิศทางไหนไไหความรักไปทิศทางไหนก็ยังไม่บอกดีกว่าเพราะแบบเหมืหอนเราจะแบบเหมือนใจตัวเองแร้วรือเปล่า เราก็เริ่มรู้ใจตัวเองแล้วแต่ก็จะไปจบแบบไหนยังไม่บอกดีกว่าเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่ทุกคนสงสัยกันอยู่ว่าจะจบแบบในนิยายหรือเปล่าว่าจะจบไม่เหม,มืมอนกันก็ไม่บอกดีกว่าคะ่ะรอติดตามแต่ว่าอยากให้ทุกคนดูอ,อีก6 e อีีนะคะถ้าหนูจำไม่ผิดประมาณ16 <5. S 1> ค่ะ ก็ฝากละครด้วยนะคะน่านฟ้าชลาไหลนะคะก็พวกเราทุกคนตั้งใจทํำกันมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนมาเอนจอยสนุกเพลินไปกับละครของเรานะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมละครของพวกเรามาดูกันเยอะๆนะคะ